สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุง บอนสีของเรานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบแดงแป๊ดเลยค่ะ สีสวยกัดสีเกือบเต็มใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอีกหลอดหนึ่งก็กัดสีมาแดงเต็มใบเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฟอร์มกอใหญ่ด้วยนะคะ มีสองต้นค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สองต้นเลย ค่ะกระถางนี้ก็จะเป็นมิ่งมงคลนะคะ แต่ก่อนแม่ปานไม่ได้เอามาโดนแดดนะคะ อยู่ในร่มค่ะ พอเอามาโดนแดดได้สองวันสามวันนี้ค่ะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่อีกก็กระถางหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกุมภกันค่ะ เขาก็จะมีหูนะคะ มีหู ทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีหูทุกใบเลย แทงหลอดแทงใบออกมาใหม่ก็ก็มีหูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีหูนะคะเนี่ย หูเขาค่ะ มีทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุงให้เขาแตกหน่อแตกกอนะคะ แทงหลอด ให้สีสวยด้วยค่ะ แม่ปานจะพามาทำเลยนะคะ ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีสี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำห้าลิตรค่ะ แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ตัวเอกของเราก็จะเป็นไข่นะคะ ไข่นี้เขาก็จะมีโปรตีนมีแคลเซียมนะคะบำรุงให้ลำต้นแข็งแรงค่ะ แล้วก็ทำให้แตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ ไข่ค่ะแม่ปานจะใช้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกะปินะคะกะปินี้เขาก็ทำมาจากกุ้งเคยนะคะ ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ แม่ปางก็จะมาใช้นะคะ เร่งรากบำรุงรากทำให้รากแข็งแรงนะคะ แตกยอดแตกใบดีเหมือนกันค่ะกะปินะคะ ค่ะต่อมาแม่ปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ก็กระตุ้นรากนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ใบสดชื่นค่ะนี่ค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสค่ะ นี่ก็ช่วยให้บำรุงรากกระตุ้นรากได้เหมือนกันค่ะ ผงชูรสนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงใบใหญ่ สีสวยค่ะ ผงชูรสนะคะ ค่ะแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ปางก็จะละลายกะปิก่อนนะคะ แม่ปางก็จะละลายกับน้ำธรรมดาค่ะ แม่ปางก็จะใช้ไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ แม่ปางก็จะเอาน้ำในถังนี้นะคะ ละลายเลยค่ะ เราก็จะละลายยากหน่อยนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะพอเราละลายกะปิเสร็จแล้วนะคะ แม่ปางก็จะมาตอกไข่เลยค่ะ แม่ปางก็จะตอกใส่แก้วเลยนะคะ ตอกลงเลย เปลือกเขาไม่ต้องทิ้งนะคะ ล้างให้สะอาดผึ่งแดดนะคะ ผึ่งแดดให้แห้งไว้ทำปุ๋ยได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาตีไข่เลยนะคะ ตีไข่ละเอียดก่อนค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ผสมกับน้ำกะปิเลยค่ะ แล้วเราก็มาคนให้เข้ากันกับกะปินะคะ ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้ผงชูรสนะคะ แม่ปางก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลย ต่อมาแม่ปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝาเลยนะคะค่ะ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ให้ผงชูรสเขาละลายก่อนค่ะ ไข่กับกะปินี้ก็ทำให้แตกยอดแตกใบนะคะเพื่อนๆทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ บอนสีเราก็จะได้สีสวยใบใหญ่ก้านใหญ่ค่ะ นี่ค่ะแตกกอเป็นพุ่มด้วยค่ะ พอเสร็จแล้วแล้วแม่ปางก็จะเทใส่กับน้ำห้าลิตรเลยนะคะ ค่ะแม่ปางก็จะเทใส่เลยนะคะใส่น้ำในถังเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็นำไปรดกับต้นบอนสีของเราได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับเราก็ใช้ได้ค่ะไม้มงคลใช้ได้หมดนะคะสูตรนี้แม่ปางก็ใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะปุ๋ยของเราค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะเพื่อนคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ ตะไลแม่กุสุมาของแม่ปานนะคะ เริ่มกัดสีสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ สีเด่นชัดเจนด้วยค่ะ แตกหลอดแทงหน่อออกมาเพียบเลยนะคะค่ะแม่ปางก็จะใช้รดเลยนะคะครึ่งแก้วค่ะเข้ากระถางเล็กนะคะ ใส่ไปเลยครึ่งแก้วเลยค่ะ นี่ค่ะ เร่งการแตกหน่อแตกยอด ออกมาเยอะๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นงอกถอดรูปนะคะงอกถอดรูปค่ะ เห็นไหมคะ ก็กำลังแตกหน่อแตกหลอดออกมาเพียบเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆสองหลอดเลยค่ะแม่ปางก็จะใช้รดเลยค่ะ รดเลยรอบรอบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราต้องใช้สม่ำเสมอนะคะบอนสีของเราถึงจะแตกหลอดแทงหน่อนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะแม่ปางก็ใช้สม่ำเสมอค่ะ ถึงได้มีบอนสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แตกหลอดออกมาสองหลอดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กระถางนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แตกออกมาอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะแตกกอแตกหน่อเป็นพุ่มใหญ่ด้วยค่ะ สองหลอดเลยหลอดใหญ่ด้วยนะคะกัดสีเต็มใบด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะใช้รดเลย หนึ่งแก้วเลยนะคะ รดรอบๆกระถางเลยค่ะ รดเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ เจ้ากรุงไกเซอร์สวยๆนะคะสีชัดเจนลายเด่นชัดด้วยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาบำรุงบอนสีกระถางนี้ด้วยนะคะกุมภกันค่ะ เราก็บำรุงเลยค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ ลดเลย รดรอบๆกระถางเลยนะคะ เขาก็จะมีเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ปานใส่เปลือกไข่เขาเข้าไปด้วยนะคะ ก็ป้องกันมดแมลงหอยทากนะคะที่จะมากัด กินลำต้นของเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานก็จะทำแบบนี้นะคะ ค่ะแม่ปานก็จะมาลดกับต้นบอนสีกุมภกันนะคะเพื่อนๆแม่ปานก็จะใช้รดเลยค่ะ ครึ่งแก้วเลยนะคะแม่ปานจะใช้ รดรอบๆกระถางเลยค่ะรดเลยครึ่งแก้วเลยค่ะเขากระถางไม่ใหญ่มากนะคะ รดเลยค่ะ นี่ค่ะตรงโคนต้นเขาแม่ปานก็จะใช้เปลือกไข่นะคะไล่มดไล่แมลงนะคะกันหอยทากหอยเวียนมากัดกิน ตรง มากัดกินโคนต้นเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานจะใช้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ ลดเลย ลดรอบลดรอบๆกระถางเลยนะคะ ลดเลยค่ะ ก็จะได้บอนสีของเราสีสวยนะคะกัดสีเต็มใบค่ะ แทงหลอดแทงหน่อออกมา ใบใหญ่ใบน้อยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากเลย ค่ะกระถางนี้ก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆมิ่งมงคลค่ะ รดรอบๆเลย เราต้องบำรุงเขาให้สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆหัวไม่ยุบใบไม่ทิ้งเลยนะคะ บอนสีของแม่ปาน อยู่อย่างไหนก็อยู่แบบนั้นอย่างเดิมเหมือนหน้าฝนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะแม่ปานก็จะใช้ถาดรองนะคะถาดรองก้นเขาค่ะนี่ค่ะก็จะมีน้ำนะคะ ทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆแม่ปานจะใช้แบบนี้เลยค่ะบอนสีเราถึงจะไม่พักหัวทิ้งใบนะคะเพื่อนๆทำสูตรนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆทำตามแม่ปานได้เลยค่ะ บอนสีเราจะได้ ต้นใหญ่ ลำต้นแข็งแรงสีสวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ แม่ปานก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เสือพานค่ะ ตัวนี้นะคะ ใบใหญ่ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ